โอเคครับผมมาถึง มาถึง ตอนที่ สาม นะครับ ก็จะพามาทำโจทย์เหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้ก็แบบถ้านักเรียนแบบไม่ได้เรียนมาแบบเจอแบบเนี้ยเป็นไงครับ เทรดอะไรเนี่ย โอ้โห ขอข้ามเลยได้ไหมเนี่ย ไม่เอา ใช่ไหมครับ เป็นครูก็ไม่เอานะครับ ปวดหัว จักอีหยังนะครับ โอเค อ่ะ เรามาไล่ทีละตัวนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ภาชนะปิดรูปทรงกระบอก สูง ห้าสิบเซนติเมตรครับ อ่ะโอเคอ่ะห้าสิบนะ พื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดแปด ครับ เราได้ตัวอะไรมาก่อนครับ ตัวแรก อ่ะ A นะครับ ฝั่งนี้แล้วกัน A เท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ฝาด้านบนเจาะเป็นรูวงกลม แล้วต่อเป็นปล้องสูงไปอีก ห้าสิบ เซนอ่ะตามรูปนั้นเนี่ย อ่ะห้าสิบ เซนนะ ถ้าใส่น้ำจนเต็มขึ้นมาเสมอระดับปากท่อ ที่ต่อขึ้นมาใหม่อ่ะต่อมาเต็มเลยครับ เต็มเปี้ยเลย เห่าทำไมเนี่ย คนอัดเสียงอยู่ อัดคลิปอยู่อ่ะ เป็นไรมากเลยหมาน่ะ อ่ะโอเค เมื่อกี้กด pause ไว้นะครับ ตอนนี้หมาเลิกเห่าแล้ว <laughs> จงหาความดันและแรงดันของน้ำที่ก้นภาชนะนะครับ อืม จัดการเลยครับ คือ คือ เราก็จัดการเลยครับ จากอะไรครับ ความดันตัวแรก P เท่ากับอะไรครับ rho จี เอช เดี๋ยวคุณครูย่อนิดนึงนะ นะครับ P จะเท่ากับ rho จี เอช นะครับ rho จี เอช อื้อหือ ค่าโลนะครับ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาใส่น้ำใช่ไหมครับ สิบกำลังสามสิครับ สิบกำลังสาม G ก็เท่าไหร่ครับ G ก็สิบครับ อ่ะคูณกับ H ครับ H คือความสูงนักเรียน บังเอิญว่าถ้าเราสังเกตดูนะ ชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้ก็เป็นน้ำนะครับนักเรียน น้ำ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ สังเกตว่า น้ำกับน้ำเนี่ย การหาความดันเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับรูปทรงอะไรเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับอย่างเดียวก็คืออะไรเอ่ย ความสูงครับ ความสูงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็เอาความสูงเลยครับ ห้าสิบเซนบวกห้าสิบเซนกลายเป็นกี่เซนครับ หนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยเซนติเมตร เซนติก็คืออะไรครับ สิบกำลังลบสองครับ วิชาคณิตศาสตร์ครับ ทำไงดีบางคน พอเจอแบบนี้ครับ ตายเลยครับ เบรกเลยครับ ตายเลยครับ หนึ่งร้อยคืออะไรครับหนึ่งร้อยก็คือสิบกำลังสองครับสิบคูณกันเอาใหญ่ๆเลยนะสิบกำลังสองนะครับ ใช่ไหมครับ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยไงสิบคูณกันสองครั้งไงนะครับ โอเค แล้วก็มาตัดกันสิครับอันนี้มันเซนติลบสองอันนี้มันสองไง สองกับลบสองสู้กันก็หายไปครับ หายเกลี้ยงนะครับเหลือตัวนี้ครับสิบกำลังสามกับสิบกำลังหนึ่งกลายเป็นสิบกำลังสี่ครับ สิบกำลังสี่มีตัวไหนบ้างครับ มีสองตัวครับตัวนี้ ข้อหนึ่งกับข้อสามครับอันนี้ผิดแล้วครับขีดทิ้งเลยครับ ถ้าเราทำเป็นแค่ข้อเดียวนะครับ เราก็จะมีโอกาสในการเดาถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม จากที่คุณครูสอนอาทีนี้เป็นทฤษฎีเพิ่มนิดนึงนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค ความดันของ ของเหลวนะครับ ขึ้น อยู่กับ ความ สูงของภาชนะ เท่านั้นครับ มีคำ ความดันของของเหลวขึ้นอยู่กับความสูงของภาชนะเท่านั้นมีคำว่าเท่านั้นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าอันอื่นก็ไม่เกี่ยวกันนะครับอย่ามาอุนอัวนะฮะ ก็คือขึ้นอยู่กับความสูงเท่านั้นนะครับถ้าสูงเท่ากันแสดงว่าความดันเท่ากันแน่นอนรูปทรงไม่เกี่ยวนะครับอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบนะถ้าสูงเท่ากันแสดงว่าความดันเท่ากันครับผมอย่างอื่นไม่เกี่ยวครับ เคลียร์นะ โอเคนะครับผมมามาหาต่อเลยดีกว่า หาแรงดันนะครับ แรงดันเนี่ย เราเราจำสูตรได้ไหม P เท่ากับอะไรครับ F หารด้วย A ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราหาแรงดันนักเรียนเราหา F อะนะครับ เราต้องเรามันต้องอยู่คนเดียวอะไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องอะ บังเอิญว่า A มันทำอะไรอยู่ครับ A มันหารอยู่อะนักเรียน A มันหารอยู่นะครับ ย้ายไปตรงข้ามก็ต้องกลายเป็นอะไรครับจากหารก็จะกลายเป็นคูณนะครับกลายเป็น เอ พี ครับ F นะครับหรือว่า พี เอ ก็ได้นะครับแล้วแต่ A เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปด ครับครู ศูนย์จุดแปด ครับครู P ล่ะครับ P ก็เราหาเมื่อกี้ไงครับ คูณอะไรครับ สิบกำลังสี่ไง ทีนี้ไม่ชอบตัวนี้เลยอะนะครับเอาแปดดีกว่า ก็กลายเป็นสิบกำลังอะไรครับเห่าอีกแล้วครับหมาครับ อะไรครับนิวตันครับผมตอบข้อไหนครับข้อที่สามนะครับง่ายๆอื้อหือ very easy มากเลยนะครับโอเคนะ จบไปแล้วครับสำหรับตอนที่สามนะครับ